ครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมากองบริการทำบุญทำทานสวยจังเลยนะแม่ แทนครับวัดจะดีมีหลักฐานพ่อบ้านช่วยคนละบาท2 บาทครับวันนี้เรามีสายสิญจน์จากทางวัดมอบให้นะครับใครได้สายสิญจน์แล้วไปนี่รับรองได้เลยน้ำจะไม่ท่วมบ้านผัวเมียจะไม่ทะเลาะกันเมียหลวงกับเมียน้อยจะปรองดองกัน
เอาทิศยาวทิศยาว พูดจาอะไรให้มันเผาๆหน่อยนี่มันวัดนะไม่ใช่ตลาดสด ตะคงก็ไม่ห้ามกันบ้าง
อ้าวหลวงพ่อ ตอนนี้นะทำอะไรมันก็ต้องแข่งขันกันทั้งนั้นจะเรียกลูกค้าเนี่ยมันก็ต้องมีการพลิกแพลงกันหน่อยละครับหลวงพ่อ
อ้าวเถอะถือยังไงกันเนี่ยให้นึกซะว่าที่นี่มันเป็นวัดพูดอะไรให้มันอิงความจริงไว้บ้าง แล้วนี่คืนเนี่ย ที่เวทีมวยอ่ะ จะให้ใครเป็นกรรมการเหรอฮะตะคง
ผมก็กะไว้ว่า จะให้ นี่นะครับนี่ครับ
ให้ทิดโอเนี่ยนะ
ครับ ทิดโอเนี่ย
มันจะไหวเหรอ เป็นกรรมการวัดเนี่ยนะจะขึ้นไปห้ามมวยเนี่ยมันดูไม่งามนะ
หลวงพ่อไม่ต้องห่วงเลยนะฉันเนี่ยเคยเป็นกรรมการห้ามมวยมาก่อนฉันว่าฉันน่ะเอาอยู่ไม่ต้องห่วงสบายใจได้หลวงพ่อ
เชิญครับเชิญครับอย่าเดินฟังคนทะเลาะกันมาทำบุญทำทานกันเลยพ่อแม่พี่น้องที่เคารพเชิญเชิญเชิญ
ผมไม่ได้เที่ยวงานไปไม่นานแล้วครับ
ชิมไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
รายงานผู้กองสารวัตรผู้หมวดครับ ตอนนี้เราได้วางกำลังรักษาความปลอดภัยไว้ทุกที่เรียบร้อยแล้วครับ
ดีมากหมู อ้าวเป็นไรอะหมู
คือ สงสัย ขนมจีนจะทำพิษครับ บิดอยู่ข้างในเหมือนมีตัวครับ
งั้นหมูก็รีบไปเข้าห้องน้ำสิมายืนอะไรตรงนี้เดี๋ยวมันเลี่ยราดแถวนี้อายเขาแย่ ไปคุณครับ
เฮ้ยเร็วๆนะโม
ผู้กองคะ แค่จัดงานวัดแค่นี้เนี่ยต้องดูแลแน่นหนาขนาดนี้เลยเหรอคะ
อ๋อ เพราะว่าผู้ท้าชิงอีกคนนึงนะครับเป็นลูกของเสียเล้ง ผู้มีอิทธิพลนะครับ ก็เลยต้องระวังตัวหน่อย
ค่ะ
เสียเล้ง ที่ตามรายงานเขาระบุมาว่าเป็นหุ้นส่วนกับกำนันสอนอย่างนั้นเหรอ
ครับ
น่าเสียดายนะที่วันนี้พี่ไม่มีโอกาสได้เจอเขา
สารวัตรครับ โอกาสมาแล้วล่ะครับ หนึ่งในสองผู้มีอิทธิพลแห่งบ้านไม้งาม กำลังเดินมาหาเราแล้วครับ
กำนันสอน
นี่ไงพ่อกำนันไอ้คนที่มันหาเรื่องฉันอะ
ให้ฉันจัดการมันเลยไหมพ่อกำนัน
เสียมารยาท คุณคนนี้ คงจะเป็นแขกของผู้กองธรรมโมเขามั้ง
ใช่แล้วครับกำนัน เป็นแขกของผมเอง แล้วเขาก็ยังเป็นผู้บังคับบัญชาของผมอีกด้วย
ขออนุญาตครับกำนัน ท่านผู้นี้ก็คือ พันตำรวจตรีดนัย และอีกท่านก็คือ ร้อยตำรวจตรีหญิงเพ็ญพร ท่านทั้งสองได้ย้ายมาประจำอยู่ที่บ้านไม้งามครับ
ยินดีที่รู้จักสารวัตรใหญ่ บ้านไม้งามยินดีต้อนรับครับ
เช่นกันครับกำนัน ผมได้ยินชื่อกำนันมานาน ยินดีที่รู้จักครับ
สารวัตร ผมมันก็ตาสีตาสานะ ให้มาทักทายกันแบบฝรั่ง บอกตรงๆไม่คุ้น เอาเป็นเปลี่ยนมันยกมือไหว้ผมจะดีกว่าไหม
มิ่ง ป้าไม่ไปด้วยเหรอ
อ๋อ พอดีเสี่ยใหญ่เขาไม่ค่อยพอใจนะครับ ที่เสี่ยน้อยเนี่ยจะไปชกกับชาวบ้านเพื่อแย่งผู้หญิง
ทำไมวะ มันเสียหายตรงไหน
แหม เสี่ยน้อยครับก็เสี่ยใหญ่เนี่ยเขาจะลงเล่นการเมืองนะครับก็ต้องรักษาภาพพจน์กันเอาไว้บ้างแล้วถ้ายิ่งเสี่ยน้อยชกแพ้ขึ้นมาแล้วก็
ไม่แพ้เว้ย คืนนี้ ฉันจะฆ่ายงให้ได้
ไอ้ยอง นี่เอ็งมัวทำอะไรของเอ็งอยู่วะนี่มันใกล้จะได้เลิกเดินทางแล้วนะเว้ย
เออ มาแล้ว
ไอ้ยง นี่เองแต่งตัวบ้าอะไรของเองวะ
เอ้า เอ็งมาด่าข้าทำไมวะ
เฮ้ยนี่ดูดิ เฮ้ย นี่มันเสื้อคลุมอาบอบนวดนี่หว่า
เจ๊อัวบอกแล้วว่ามันไม่ได้อ่ะ
เอ้า มันไม่เหมือนกันเหรอก็นึกว่ามันคล้ายๆกัน
เอา มันเสียเวลามามากแล้วไม่ลื้อใส่แป๊บเดียวเดี๋ยวลื้อก็ถอกแล้วรีบไปครับไปรีบไปมันเสีย
พอ นี่สายมากเรารีบไปเถอะไป
เดี๋ยวเสียเรื่อง
สีสวยสีสวยนะคิดมากเลย
เฮ้ยมิ่ง
ไว้เจอกัน
สวัสดีจ้ะพ่อกำนัน
ไหว้พระไอ้มิ่ง
เฮ้ยยอดคุณจำเริญมาละ
พ่อกำนันครับ คุณจำเริญขอให้ฉันไปเป็นพี่เลี้ยงนักมวยฉันคิดว่าฉัน
เอาเถอะ ตามสบายเว้ยยอด ฝากบอกเสียงน้อยด้วยว่า ข้าวใจช่วย
ครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะพ่อกำนัน ไปไว้ยอด
เบิ้ม
จ้ะพ่อกำนัน
คอแห้งเว้ย
ได้จ้ะพ่อกำนัน อะไรของหมูโอฬารครับวะเนี่ย นี่เข้าไปอึหรือว่าเข้าไปล้างไส้หรือว่าไปล้างส้วมกันแน่วะเนี่ยทำไมมันนานอย่างนี้
เดินเร็วๆสิทำไมไปไหนวะเนี่ยโอ้ จ้าจ้าโว้ยไอ้จ้า ไอ้จ้ามันไปไหนวะเนี่ย
อะไรอะไรนะยาวโวยวายแอะทำไม
โอ้โห
นี่ไง
ยืนตัวเป็นตึกอยู่เนี่ย นี่หมู่โอฬารไปไหนเนี่ย
เขาเข้าห้องน้ำบอกว่าจะไปอึเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยไม่ออกมาเลยเนี่ย
โอ้ยตายแล้วตายแล้วมันมีเรื่องฉุกเฉินใจช่วย
เรื่องฉุกเฉินเอาก็บอกตำรวจมาสิฉุกเฉินเนี่ยเป็นหน้าที่ของตำรวจ
แน่นะจ่า
อ่ะนี่เพื่อนเล่นเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนเล่นแต่บังเอิญพอดีมีเรื่องอยากจะขอแรงพอดี
รับปากแล้วนะฉุกเฉินตำรวจไทยช่วยได้นะ
อย่าลังเลอย่าลังเล อย่าลังเลจ้ารับปากนะ
พ่อแม่พี่น้องชาวไม้งามที่เคารพเราถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ดูมวยชิงรักหักสวัสดกัน
เฮ้ย ชิงแชมป์ชิงแชมป์
ใครชนะจะได้ของหัวใจคุณหมอ
ไม่ต้องบอกขนาดนั้น พากไปเลย
ผมช่างยาววันนี้รับบทผู้บรรยายอันดับหนึ่งครับ
ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ส่วนผมจ่าทโยเจ้าเดิมเจ้าเก่า รับบทเป็นผู้บรรยายจำเป็น <laughs> เอาละครับพ่อแม่พี่น้องชาวไม้งามที่เคารพทุกท่าน ได้ฤกษ์ที่ทั้งสองฝ่ายจะเปิดศึกกันแล้ว เอาเปิดตัวกันเลย
ได้ สำหรับนักมวยฝ่ายแดงเป็นนักมวยมาดเข้มที่ไม่เคยกลัวใคร เพราะว่าพ่อเขาใหญ่มาก จำเริญลูกเสียเล้ง
เอาละครับมาทราบประวัติคร่าวๆของจำเริญลูกเสียเล้งกันบ้างนะครับ <laughs> ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้7 นาฬิกาน้ำหนักได้พิกัด64 กิโลกรัม ไม้ตายของจำเริญเขาคือหมัดขวาตรงซ้ายอัตคัด
อัปคัด
อัปคัดแต่แล้วก็การจับคอตีเข่าที่หนักหน่วงเพื่อ สถิติการชกไม่มี สถิติการขึ้นโรงพักโอ้โห ไม่ต่ำกว่า 3-4 ครั้งต่อเดือนโอ้โห แล้วทุกคดีหลุดหมดเพราะว่าเจ้าทุกข์ไม่กล้าเอาเรื่อง
เฮ้ยพ่อใหญ่มาก
โอ้โห ไม่ใช่นักมวยมันเป็นนักเลง
ไอพี่ใดๆมวยกำลังจะชกแล้วพี่ผมว่าไปดูนู้นดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะไป
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องชาวไม้งามที่เคารพรักทุกท่าน เรามาดูนักมวยฝ่ายน้ำเงินกันบ้างว่าเขาเป็นใครมาจากไหนช่างห้าวหาญกล้าหาญเหลือเกินเป็นผู้ท้าชิง เขาผู้นั้นก็คือ อายงสิทธิ์ไอ้เก่ง ฉายาของเขาก็คือไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำลาย
น้ำตา สำหรับไอ้ยงจิตไอ้เก่งนี่น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าพร้อมข้าวสาร1 ถังได้ตั้ง54 กิโล สถิติการชกไม่มีไม้ตายไม่มี ไม่เคยชกกับใครเลยมีแต่โดนเขาชก
มันจะสู้กันได้เหรอเนี่ยนะยาว
อายงอายงลือสู้ไหวนะลือสู้ไปเลยนะแต่ถ้าลืมสู้ไม่ไหว ลือวิ่งเลยนะ
เฮ้ย อ้ำไม่ลือพูดอะไรวะ มันมาต่อยมวยแล้วเว้ยไม่ได้มาวิ่งเปรี้ยว เฮ้ยเชียร์ไม่รู้เรื่องเลย ไอ้ยง ไอ้ยงฟังป๋านี่ มันเป็นโอกาสทองของลือแล้วนะที่ลือจะต้องพิสูจน์ว่า ลือ ไม่ได้กระจอกอย่างที่ใครๆเขาเห็น หรือจะต้องไม่ถอยสู้ตายอ่ะ เข้าใจเปล่า สู้
สู้ป้าสู้
สู้สู้สู้
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิสู้
พี่ งานเนี้ยเอามันให้ตายเลยนะ ไม่ต้องยั้ง
แน่นอนอยู่แล้วเพลินตา ถ้ามันไม่ตายก็ต้องพิการ
จำไว้นะเว้ยไอ้ยง ยกแรกอะห้ามแลกหมัดดูเชิงมันไปก่อน ตอนเนี้ยไอ้จำเริญมันกำลังของขึ้น ปล่อยให้มันชกไปเรื่อยๆเองก็หลบไปก่อนตกลงนะ แล้วเองก็ไม่ต้องไปกลัวมันนะ มันมีมือมีเท้าเองก็มีเหมือนกันเว้ย ข้าเชื่อว่าเองต้องชนะ
เก่งไปมันเก่งมันสองเก่งเว้ย
อีกไม่กี่นาที นักมวยทั้งสองฝ่ายก็จะต่อยกันแล้วตอนนี้นะครับคณะกรรมการก็เรียกนักมวยทั้งสองฝ่ายเข้ามาฟังกติกา พี่เลี้ยงลงเฮ้ยลงลงลงเฮ้ย ยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มแล้วหน้าบัดนี้
มาฟังมาก่อน อย่าต่อยใต้เข็มขัดอย่ากัดหูอย่าอู้อย่าถอยอย่าหนีเข้าใจไหมฮะ
ไอ้ยง นี่มันโกงนี่หว่า
บ้านป่าเมืองเถื่อนกันอย่างนี้แหละสารวัตร กฎกติกา ใช้ไม่ได้หรอก